เมื่อปัญญาเกิด กิเลส ย่อมดับลง เมื่อใด ที่ใจสงบ เมื่อนั้น ปัญญาจึงเกิด
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ารีบขึ้นมาสิ
บูบูบู
หยุด
เอาพินเราคืนมานะพวกบ้า
จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด
พ่อบุษราคัมเจ้าไม่ยุ่งกับสัตว์ใต้อารักษ์ของเราอีกแล้วนะ
เอาคืนมา พวกป่าเถื่อน
ไม่เป็นไรเนอะนิลกาฬ เราไปเล่นอย่างอื่นกันก็ได้
คงถามหาความสงบสุขจากพวกนี้ไม่ได้สินะ เฮ้ย
หายไปอีกแล้ว
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลกาฬบุษราคัมมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย